แต่ผมต้องมาเสียใจ ที่ท่านเลือกกสิทธิ์ที่ลงมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ผมรับไม่ได้ คนด่าพ่อแม่ผมเป็นรัฐมนตรีผมรับไม่ได้จริงๆ ผมถึงบอกว่าขอผมอภิปรายได้ไหมในวันนั้น ท่านชัยที่ชอบบอกว่าไม่ได้ ธรรมเนียมปฏิบัติ ผมเข้าใจเรื่องธรรมเนียมปฏิบัติ คนด่าพ่อด่าแม่มันไม่มีธรรมเนียมแล้ว ผมไม่ด่าอะไรเขาผมผิดอะไรประชาชนเลือกผมมาทั้งจังหวัด กว่าจะได้สสมา เดินไหว้เขาแค่เป็นจะตาย แล้วคุณเป็นใครอ่ะ ด่าคนที่เป็นรัฐมนตรีมีเหรอในประเทศไทยอ่ะ นี่มันยุติธรรมด้วยเหรอประชาธิปไตยอ่ะ ไม่มีตังค์ ไม่มีเงินซื้อสส ไม่มีสิทธิ์เป็นรัฐมนตรี ผมเห็นบ้านเมืองเห็นการประเพณีของรัฐมนตรีแล้ว ผมไม่นับถือเลย ผมเป็นสสประชาธิปัตย์ใครว่าผมชั่ว ผมไม่เสียใจ แต่คนประจิน ว่าผมดีแล้วกัน ผมจะบอกท่านนายกของผมพรรคผม ท่านยุบสภาเถอะครับ ผมเสียใจผมรักท่านนะ หวังว่าท่านเป็นแล้วจะไม่ลืมคนไม่ลืมตัว ก่อนเป็นโทรคุยกันทุกวัน พอหลังเป็นโทรไม่เคยรับ ผมบอกอะไร เห็นผมเป็นเด็ก ก็รุ่นเดียวกับท่านนั่นแหละ แต่ผมฟังผู้ใหญ่พูดผมเชื่อ แต่ท่านไม่เคยเชื่อใคร บ้านเมืองมันถึงเป็นอย่างนี้แหละ ท่านเรียนเมืองนอก นะผมกิน ข้าวแกง ผมเช่าบ้านอยู่ประสบการณ์ผมเยอะผมเคยขุดดินเข้าใจรากหญ้า ผมเคยขายหนังสือพิมพ์ขายพวงมาลัย ขายบะหมี่เกี๊ยวเป็นช่างก่อสร้าง ช่างซ่อมโทรศัพท์ แม้แต่ท่านบริษัทท่านเจ้าสิงห์ชินวัตร ที่ราชวัตรอ่ะผมจะไปซ่อมเลย โทรศัพท์ที่บริษัทท่าน ตอนนั้นท่านไม่รู้จักผมหรอก ผมเคยติดตั้งโทรศัพท์ให้ท่านสุนัยพงษ์ธีรธรนครสวรรค์ รู้จักกัน25 ปีแล้วเป็นช่างโทรศัพท์อยู่ และมาเป็นสส และผมผิดตรงไหนมาด่าผมมันผิดตรงไหน บ้านเมืองนะครับ ผมต้องการความยุติธรรม ผมอยากให้ประชาชนหูตาสว่าง ผมอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ ขอแค่กรรมการวิสามัญตำแหน่งเดียวอยากเป็น ขอ ไม่ให้ มันคือระบบอะไรครับเนี่ย อำมาตย์ไหมครับ ผมมาคนเดียว มาอยู่พรรคท่านคนเดียว ท่านได้เป็นนายก ก่อนมา ท่านผมเห็นเป็นทองแต่ตอนนี้ ท่านเห็นผมเป็นขี้ไปแล้ว ผมเสียใจอย่างมากผมบอกท่านทุกอย่างเตือนท่านทุกอย่าง ท่านไม่เชื่อ ผมหวังดีกับท่านตลอด ท่านนายก ผมเลยเคยรักท่าน นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ มันจบไปแล้ว ใครว่าผมทรยศกับพรรค แต่ผมไม่เคยทรยศกับประเทศชาติ ผมยอมซื่อสัตย์กับคนไทยทั้งประเทศ ไม่ยอมคดโกงเพื่อท่านหรอกครับ ท่านครับ ท่านยังหนุ่มยังแน่น ท่านยุบสภาเถอะครับ โอกาสท่านยังมี อายุท่านยังน้อย มันยังไม่สายเกินไป ผมรักท่านนะครับด้วยความหวังดี ท่านจะนั่งฮอทั้ง ทุกวันเหรอครับ ท่านจะไปไหนทีก็นั่งแต่ฮอ มันเกิดมาไม่เคยมีในประเทศไทยนะครับนายกนั่งฮอทั้งวัน จะไปไหนทีบอกใครไม่ได้ ผู้สื่อข่าวถาม นายกอยู่ไหนถามผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวไม่บอก ผมงงจริงๆผู้นำแห่งประเทศไทย ไปไหนผู้สื่อข่าวถามว่าเขาห้ามบอก ผมงงครับ นายกไปไหนที ต้องใช้ตำรวจถึง500คนเนี่ย รัฐมนตรีไปไหนทีเกณฑ์ตำรวจไป200-300คนน่ะ แล้วบ้านเมืองจะอยู่ยังไง ออกไปเถอะครับท่าน ออกได้แล้วจะลาออกยุบสภาก็ แล้วแต่ท่านเถอะครับ ผมรักในหลวงรักประชาธิปไตยครับ พวกเรา มาด้วยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะฉะนั้น ท่านออกไปเถอะครับท่านอภิสิทธิ์ ผม ขายชาติไม่ได้ครับ ผมรักชาติไทยครับ ผมมาด้วยประชาชน จากประชาชน จากคนประจินของผม เพราะฉะนั้นท่านมาจากไหนผมไม่รู้ ท่านออกนะครับสงสารคนไทยนะครับ หรือท่านให้ผมลาออกก่อน ครับ ผมงดออกเสียงกับสิทธิ์ที่ลม ประชุมชีวิตรัฐบาล โดนเขาว่า ธรรมเนียมปฏิบัติ ต้องยกมือให้กับสิทธิ์ ผมบอกว่า คนที่ด่าพ่อล่อแม่ผมอ่ะ ผมยกมือให้ไม่ได้หรอก แล้วให้ผมรับผิดชอบ